นี่เนี่ย ขุดยากมาก
แต่ก็สวยมากใช่ไหม
โอ้โหสวยมาก
เวลาออกหลายๆออกแบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง ดึง อึด คืออยู่เป็นนั่นนะ โอ้โหค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าทาง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งเอาเด้อจ้าพูนะ สมกับการรอคอยอยู่บ่จ้าพี่น้องจ้า ลึกแล้วอันนี้ อ่ะมาต้อม ต้อม เอามัวตะคุดอยู่บ่ทีนี้
สวัสดีครับ เข้าไปอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเช่นเคยพี่น้องฝากขอบคุณพี่น้อง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปของเราสองคนติดตาม 3 ช่องทาง เพจ Facebook TikTok แล้วก็ ช่อง YouTube ชื่อเดียวกันทั้ง 3 ช่องทางเลยพี่น้อง มีของสวยๆงามๆให้ดูนี่ เห็ดโคนหลวง
ไปมาคุดทางพี่เท่าบ่เนี่ย
ไป
ดอกบางงามแล้วเถอะเนาะ กองสาวลุงยักษ์สั้นเดี๋ยวอยู่ เป็นไงเท่าขุดยากจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องเห็ดนี่บ่คือเห็ดปวกหัวดำแล้วเถอะเนาะ
จ้ะ
เห็ดออกธรรมชาติเด้อจ้าพี่น้อง ขายาวมากเลย
สุดยอด
ค่ะ
สวยเนาะ
ต้องใช้เวลาเด้อจ้าพี่น้องจ้าเห็ดนี่ เห็ดโคนหลวงหรือเห็ดปวกขาวเนาะทางพี่น้องทางภาคใต้เพิ่นห้องเนาะบ่าวต้อมเนาะ
จ้า งามๆจ้ะ
เอา พี่น้องทางภาคใต้ทางใดเนาะออกทางใดเนาะเนาะบ่าวต้อม
คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันพี่น้องทางใดออกบ้างเนาะ
จ้า
ทางบ่าวต้องก็เพิ่งเห็นโพสต์แรกนี่
<laughs> หลังจากเรารอคอยคักเนาะบ่าวต้อมอย่าขุดเด้อย่าขุดเด้ว่าซั่น
จ้า
โอ้เป็นตาฟาดหัวเขาจะเนาะ หินบ่เถอะ
หินหลาย
ขุดแต่หัวเช้าเนาะ
จ้ะ
มันยังบ่ต้อม
วันนี้วันที่16พี่น้อง
มือหวยออกเด้อพี่น้องเอ้ย
วันหวยออกวัน หลายๆคน
เพิ่นหมาน
เพิ่นรอคอยอะนะ
เพิ่นหมาน
รอคอยว่าจะเมื่อไหร่เนาะจะเป็นของเฮา นี่8:15 นาทีวันพฤหัสที่16พฤศจิกายน2566พี่น้อง
บ่ค่อยเห็นด้วยนะ
เห็นไหม
เอาแค่นี้แหละบ่ต้องไปเพิ่นก็สิเห็นอยู่แล้วมั้ง ไปขุดต่อ ขุดยากยากเห็ดอันนี้ต้องใช้เวลาเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดบากใหญ่ๆเลย
ดูลุ้นกันไปเรื่อยๆแล้วสนุกแล้ว
จ้า
คลิปนี้น่าจะมี2 EP แล้ว
เพราะว่าเพิ่นหลาย จักไหนๆเบิ่งก่อนขุดไปเรื่อยๆก่อนจ้ะพี่น้องจ้า
แต่ปะต้อมมาน่าจะทำเป็น2
เพราะว่าเห็ดเพิ่นหลายหลายอีหลีเนาะเท่าเนาะ
หลายมาก โอ้ย
ยังนะเท่า
อุตส่าห์ประคองค่อยๆ ถอดไม่ได้พี่น้องถอดได้ปะต้อมถอดแล้วเนี่ย
ได้ปะ
นี่สวยจ้ะ เนาะสลุง
จ้า บุคุดกับบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อม เอา
เห็นไหมน้อง
ดึงมาดึงได้มา ลุ้นลุ้นเอาลุ้น งามๆจ้ะ
สวยเลยจ้ะ
ออกซับ ขุดยากแล้วเถอะ
ขุดยาก เป็น คล้ายๆออกเป็น ดินยังไงดินจะเหนียวก็ไม่เหนียวจะทรายก็ไม่ทรายเนาะ
ผสมกันดินเหนียวทั้งทราย
เลยถอดไม่ออก
ได้แล้วเท่า
นี่ขายาวๆจ้ะ สวยๆจ้ะแบบนี้ ขายาวเป็นศอก
จ้าสาว งามๆจ้ะพี่น้อง
ยาวเป็นศอก
ไปฟ้าวไปสาวอีกทางนั้น
เกือบบูทก็มีได้พี่น้องแต่ไม่ได้ใส่ร้อน
เอาเฮ็ดนี่มั่งข่อยวะ เนาะบ่ต้อง
น่าจะอุ้ย
เบิ่งดอกเฮ็ดจ้ะพี่น้องพี่น้องเห็นน้ำสาวลุงอยู่บ่จ้ะพุ่นน่ะ
นั่นนะปุ๊
เฮ็ดนี่ใช้เวลาขุดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ได้ถอดง่ายทางภาคเหนือเนาะ แถวภาคเหนือเพิ่นสิถอดง่ายกว่า
จ้า
โอ้ฟาดหัว เกือบฟาดหัวเจ้าของอีหลีหั่นแหละ เถียมดังใหญ่เฮาหายสำเนาะพองเนาะ จะได้ของขนาดเลย
จ้า
โอ้ยการหายใจน้ำ
อุ้ย
ลึกขาเบิ่งสะออนจ้ะพี่น้อง เอาอีกอันนึงอ่ะ
เดี๋ยว
เจ้าเท่าไหร่ หินกัดตาเลยขุดแต่เศร้าเนาะคอยยอมน่ะขุดเฮ็ดแต่เศร้านี่ค่ะ
โอ้โห ทำนี่พี่น้อง
เบิ่งส้นสังหลางอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ พูดแล้ว จักสิขุดฮอดยามใดบัดทีนี้หลายปานนี้เนาะบ่ต้อง
ขนาดเลย
ส่วนแต่กล้องสลงก็ได้ เอาก่อนเถอะเว้ย พูดก่อนโอ้อันนี้ก่อน
ไม่ได้ดึงสองมือ หักหมดแล้ว ก็คือหักอย่างนี้สลง
จักเลยอะ
ไป
เจอกับใส่เลยจ้ะพี่น้องฮ้อนพุ่นว่ะ เอาแต่เศร้าขนาดนี้ เอาเดี๋ยวให้บ่ต้อมเพิ่นลืบไปเรื่อยๆก็ได้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวสินานเนาะบ่ต้อมเนาะ คือเสียบใหญ่ได้ขุดจุกขุดจุกเดี๋ยวเท่านั้น เสียบน้อย
อื้อหือ
โอ้โหค่ะ ยาวมาก
นี่ไม่ยาวแล้วหักแล้วสนุก อุ้ย
ไม่เอา
หมดตัวหน่อย นี่สวยจ้ะ
เบิ่งจ้ะพี่น้องขุดแป๊บเดียวเนาะบ่ต้อมเนาะ
นี่
เห็ดผลดอกใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะดอกบักใหญ่ ได้แล้วเท่าเอ้ย อยากได้ขาบ่ต้อมบ่ ไป ก่อน ขุดก่อนจ้าพี่น้อง
เห็ดชนิดนี้เนี่ย ขุดยากมาก
แต่ก็สวยมากใช่ไหม
ก็สวยมาก
เวลาออกหลายๆออกแบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง
สวยงามมาก
ได้บ่ ค่ะเอาที่ เอาได้แหละพ่อมึง เฮ็ดได้ เพิ่นบ่ขึ้นน้ำเนาะ ทางที่เพิ่นจังเหนียวเห็นบ่ทางเฮาไปอยากเป็นซ้ายแม่นบ่ <laughs> รองเท้าบูทกะบ่ใส่พี่น้องจ้า
ลูกทุ่งแล้ว
ลุยทีนี้ ขาดปุ๊ด ขาดปุ๊ดเอาที่เอาได้แล้วบ่ต้องเอ้ย พี่น้องอย่าว่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่ นั่นแหละรุ่นนั้นจะสวยพอดีแล้ว เอาที่เอาได้เนี่ยบ่ต้อง งามๆจ้ะ
นี่ก็สวยแล้วนี่ พี่ว่านะ
จ้ะ งามแล้วล่ะ
มันเอาออกไม่ได้หมดแล้ว
เอาเท่าที่เอาได้เนี่ยบ่ต้องให้ได้เลยสัน ยังบ่หมดง่ายเด้อจ้ะพี่น้องพอแห้งเด้นี่ เนาะบ่ต้อง
งามมากเลย
พี่น้องเพิ่นว่าบางทีเพิ่นก็ คือเฮ็ดตายเบื่อเนาะบ่ต้อมเนาะแต่ว่าบ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดโคนหลวงเด้อจ้ะ
เห็ดโคนหลวง
แล้วเห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวกขาวเนาะ
เห็ดชนิดนี้อยู่ มีที่ขึ้นอยู่คือภาคเหนือ กับภาคใต้
เบิ่งดอกเห็ด ปุ่นน่ะคืออยู่ตัวนี้แบบว่าต้อมเอ้ย เป็นบางหม่องอีเลยเนาะดึงได้กับดึงบ่ได้ก็เด้
เป็นบางที เนี่ย เป็นบางที่
แล้วลุกลักลุกลักอยู่
เป็นบางที่เลย นี่ สวยงามมากเลย ขาอวบๆยาวๆเนาะ
จ้า บ่ได้หมดง่ายเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ดินแข็ง
ตัวแรงพี่น้องทางไหนเนาะสิมาเนาะบ่ต้อม เป็นยังเถอะ เสียดายเนาะ
เฮ้ย
คาง พุดพุดเสียดายได้จ้ะพี่น้องจ้ะ ที่ข้างนี้บ่แม่นข้างหยัง ข้างเสียดายขาเพิ่น เอาที่เอาได้แล้วบ่ต้อมเอ้ย
เสียดายของขนาดเลย ขึ้นแต่หัว ไม่ออก แบบนี้สิ
บ่ได้หมดง่ายเด้อพี่น้องจ้ะ
ติดออกมาต้อยๆเลย ฮึบ
ดึง อึด คืออยู่เป็นนั่นน่ะ
อ๋อ
ได้ปะ
ไม่ได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้ปะ
เอา ฮึบ อุ้ย
พอสิหายใจฝืดใจตันยอดคนรุ่นก็ได้
เอา ฮึบโอ้ไอ บ่ได้ทำ
เอาที่เอาได้แล้วบ่ต้องเอ้ย
เอานี่แบบนี้ เอา ฮึบ เบิกดิ
ค่ะ
ดู เทียบดู เป็นศอก
หายใจฝืดใจตันโคตรก็ได้เนาะ
เอา
เอาที่เอาได้นะปะต้อง
หมดเลยหมดสภาพ โอ้ย สุดยอด
งามขนาดเลย ถอน
เอาฮึบ
ขึ้น ขึ้นไหม
สุดยอด เดี๋ยวเปิดข้างก่อน เอาฮึบ กับหงายท้อง
ชื่ออยู่ไหม
อือหือ
ค่ะ หัวเข่าบังได้เอ้ย หัวเข่าจะบัง
โอ้ยหักซ้ำ
งามแล้วเนาะ
สวย หลุดออกมาแล้วสลุงเลย
ก็อย่าดอกสำใดก็เอาสำคัญได้บ่ต้อมได้สำใดก็ได้ อย่าขุดยากเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดนี่นะ
ขาลากปาล์มนี่ดิ อ้าว เห็นไหม
เอาเห็น ตอนขุดบ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะพี่น้อง
มันนานเนาะสลุงเนาะ
จ้าย่านนานเพิ่น
อือหือ น่าเปิดแล้วนะเนี่ย มือก็บังไปบังมาบังไปบังมาอยู่
มันเป็นเหลี่ยมๆอยู่เนาะ แผ่นดินจนเปิด <laughs> ออกคายออกนี้ปันเศร้าให้เศร้านานะท่านเนาะ คุดนั่นนะ
ธรรมดาแล้ว ขุดเห็ดชนิดนี้ ไม่ใช่ว่าหักเอาแต่หัวเนาะสลุง
จ้าเสียดายของจ้ะพี่น้องจ้า
หักเอาแต่หัวได้อยู่
ครับ
อย่างนี้ดิ สวยเนาะ
จ้า
ขุดแล้วต้องมาลูดขี้ดินออกแบบนี้ แบบนี้นะสลุงเนาะ
งามๆจ้ะ
แต่อย่างนี้ทุกดอกคือกระเทาท่า นอสรุ
จ้า
มาทางนี้อย่ามาใกล้ๆ
พูดเลยเถอะ ยากยากพี่น้องจ้าเฮ็ดอันนี้
ดินเหนียวด้วย
เดี๋ยวก็เหนียวเดี๋ยวก็ทรายอยู่บ่ เอาขึ้นเลยสองมือดิ สองมือ บ่เคยเฮ็ดปวกเลยเนาะถอนปุ๊บถอนปุ๊บเฮ็ดปวก
สวยเลย ไวกว่า
ค้างอีกแล้ว
สำนี้
จะมาเอา
มือก็ช่างไวเหลือเกินเลย โอ้ สุดยอด
เสียบวางกลางนะเจ้าเสียบวางกลางนะ นั่นแหละ
พี่น้องเคยถามอยู่นะว่าขุดแบบนี้
ออกบ่
ออกบ่ออก
คือเก่า
พอเราไม่ได้ขุดลงไปถึงเชื้อข้างล่างเขาพี่น้อง
บ่ได้ขึ้นถึงใต้โคนข้างล่างเลยเนาะพุ่นน่ะ
เราขุดเปิดหน้าแล้วเราก็ดึง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไง เราไม่ได้โอ้ขุด แบบนั้นเลยถ้าเมื่อไหร่เนาะสลุง
จ้า ดังปลุดังปลุอยู่
หอมขนาดเลย นี่อยากให้มีปุ่ม ในโทรศัพท์มีปุ่มรับกลิ่นเนาะ
หอมแบบนี้
มันจะได้กลิ่นหอมไปนำปะต้อม จนสั่นอะยังไม่ขึ้นเลย ดูนี่นะ ฝั่งเดียวนะพี่น้อง
กดเลย พอแล้ว งาน
ยอดความงามเลย
นี่จ้ะ บักงามนะเถ่าเนาะ
จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้เลยพี่น้องรอติดตามชมคลิป ที่2เนาะสรุปเนาะ EP
จ้า
2แล้วก็มาสรุปผลงานในตอน EP 2ว่าจะได้หลายสำใดเนาะสรุปเนาะ
จ้า
ไปรอติดตามอีกหนึ่งคลิปพี่น้อง
นี่จ้าพี่น้องจ้า โอ้ยกองเสือลงเลยก็ได้ เต็มแล้วเนาะเถ่าเนาะเอาไปไว้ทางไหนเราไปเลย